สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเก็บผักกันนะคะ นี่มีตากล้องวันนี้ตากล้องไปโรงเรียน นะคะ นี่ผักกาดขาวนะคะ กำลังงามน่ากินนะคะกรอบๆ แล้วก็จะ ตัดนะคะ ตัดเล็มใบมันไปกินเนาะ แล้วก็ให้ยอดอ่อนมันได้แตกขึ้นใหม่ ผักกรอบกำลังน่ากิน นะคะกินแบบมั่นใจด้วยเพราะว่า ปลอดสารอยู่แล้วนะคะเราปลูกกินเอง นี่ค่ะ เขียวงามมองเห็นไหมไม่รู้ เห็นไหมคะ ตั้งกล้องเองไม่มีตากล้องวันนี้ โอเคนะคะยิ่งเล็มนะมันยิ่งแตกนะคะเล็มก็เหมือนกับว่าเราทำโคนของเขาให้สะอาด พอโคนเขาโล่งเชื้อราก็ไม่ขึ้น โอเค เก็บนิดเดียวนะคะ ดูเก็บนิดเดียวก็พอกินละนะคะ เอาไปเป็นผัก เดี๋ยววันหลังจะเก็บไปทำ เขาเรียกอะไรอะ ซุกี้ โรนะคะเพราะว่าใบมันงาม อันนี้เราพอแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอามะเขือกัน นะคะ อันนี้ก็